ครับวันนี้ก็มาชมบรรยากาศตะวันตกดินกันสดๆนะครับ ที่ชายหาดบางแสน พวก คนเที่ยวก็มาเยอะครับวันนี้ช่วงเย็นๆหลังจากเลิกงานแล้วนะครับ เด็กช่วงปิดเทอมพอดีก็เด็กก็ชอบมากันนะมาเล่นน้ำทะเลกัน เย็นแล้วก็ยังเล่นอยู่นะครับ ก็มีความสุขสนุกสนานกันนะครับ แต่ก็ต้องระวังแมงกะพรุนเพราะว่า มันบางทีก็ลอยขึ้นมาครับชายหาดอย่างเงี้ยมาโดนถ้าโดนก็ ปวดแสบนะครับปวดแสบปวดร้อนต้องหายาทา ก็ต้องระวังนะครับ บรรยากาศก็สวยดีครับช่วงตะวันตกดินนะครับบางแสน หาดูได้ยากครับ บรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าอยากจะเห็นกันสดๆก็ต้องมาดูเองนะครับช่วง6 โมงกว่า5 โมงกว่าต้องมารอ นะครับหาที่จอดรถ วันธรรมดาปกติก็พอหาที่จอดรถได้นะครับก็ไม่ได้แน่นหนาอะไร ถ้าวันเทศกาลหรือวันหยุดยาวเงี้ยต้องมาแต่เช้าครับไม่งั้นหาที่จอดไม่ได้ ก็ต้องวนหาที่จอดนะครับบางทีก็ไม่ว่างเลยนะครับ ถ้าเจอช่วง ตรงไหนว่างมีที่จอดก็ถือว่าโชคดีไป ทางที่ดีก็มาแต่เช้าครับจะดีที่สุด เพราะว่าเราจะได้ที่จอดใกล้ๆชายหาดนะครับ หาอาหารหาอะไรมากินกันนะครับ ปูเสือเองก็ได้หรือว่าแม่ค้าเขาก็มีให้ปูให้เหมือนกันนะครับก็ซื้ออาหารเขา ก็ประมาณนั้นนะครับมันก็ พึ่งพาอาศัยกันนะ แม่ค้าเขาก็อาศัยคนเที่ยวนะ คนเที่ยวก็อาศัยแม่ค้า ตามความสะดวกสบายนะครับ ก็รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าวิดีโอนี้จะจบ นะครับ
ไปทางหาดวอนใช่ปะ ซ้าย ใช่เลี้ยวซ้าย ตรงไปก่อน ตรงไปซ้ายซ้ายตรงสุดแล้วก็ขวา ใช่ขวา แล้วก็ขวาแล้วก็ตรงไปแล้วก็ซ้าย ซ้ายแล้วก็ยาว